แม่น้องตองเราไปวันนี้เรามาคีบตุ๊กตาแกะเลย
สวัสดีค่ะ เราจะมาคีบตุ๊กตากันแล้ว โอ้ ดูสิเนี่ย น่าคีบทุกตู้เลยค่ะ ดูว่าน้องโปรแกรมแลกตังค์อยู่แล้ว วันนี้เราจะเอาตัวไหนดี ตู้ไหนครับ Care Bear ก่อนเลยดีไหมลูก
ได้ค่ะ เราอยากได้เคเวด้วยครับ
ใครขึ้นตามได้บ้าง
ขอเล่นตัว เราจะเลือกสี เหลือง
หยอดเหรียญก่อน ได้ไหม
หมดเวลา
อ้าว โอ้โห2 เหรียญไปแล้วครับ ตู้อื่นบ้างไหมครับ
ไม่ครับเราจะเอาเคเบนะครับ
สีเหลืองมาเลย โอ้ย
ไม่ได้ ตู้อื่นนะครับ
ไปตู้อื่นกันดีกว่า 3 เหรียญไปแล้ว ตู้ไหนดีครับ ตู้นี้ดีกว่าไหม กระต่ายไหมลูก
เหลือ7 เหรียญนะ
อันนี้ตัวเล็กๆ
นี่นะคะเรามาเอาสติ๊กกัน
ได้ไหม โอ้โห
ว้า แต่ไม่ได้เราจะเปลี่ยนตัวเรื่อยๆนี่ครับ
ตัวไหนดี โอ้ยเย้ สุดยอด โชว์หน่อยครับ โชว์กล้องหน่อย ได้แล้ว1ตัว เราได้ตู้นี้ไปแล้ว1ตัวค่ะเอ้ย โอ้ย เสียดายจังเลยครับ ใจเย็นๆครับ โอ้ย ตู้อื่นไหมครับ
นะครับขอลอง
อดแน่เลยลูก โอ้ น้องโปรแกรม
แจ็คพอตนะครับ
โชว์ครับ 2 ตัวไปแล้ว
แจ็คพอต
โอ้ เสียไป1เหรียญแล้วเหรียญสุดท้ายแล้วค่ะ
เหลือสุดท้ายนะครับผมจะเอาแคร์สเปนนะครับ
เหรียญสุดท้ายแล้ว
5 4 3 2 1 0
ตรงกลางหน่อยครับ สาธุโอ้ย
ขออีก
อดแล
ขอ้เงินอีกบาทนิดนึง
ว เลยได้แล้ว bye bye ก่อน
ขอ 20 บาทได้ไหม
ท่านผู้ชม เราให้ตังไป 100 บาทหมดแล้ว
บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่น้องตั๊ก
อ้าว โชว์หน่อยครับ ได้ตัวอะไรวันนี้
เกี่ยวกับ My Melody กับพอปโพลิน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe แม่นกน้องโปรแกรมด้วยนะคะ วันนี้คีบตุ๊กตาที่บิ๊กซีรังสิต bye bye